พูดว่าอยู่กระทรวงเดิมไม่ได้เพราะมันไม่โปร่งใสอันนี้รับไม่ได้ ก็จริงๆแล้วไอ้ เวลาตอนเราไปหาเสียงเราก็ต้องใช้กระทรวง เดิมที่เราเคยทำงานอยู่ไป นำนโยบายต่างๆเพราะเราก็มีความคุ้นเคยใช่ไหมแล้วก็ใช้องค์คาพยพต่างๆเนี่ย ไปนำเสนอให้กับพี่น้องประชาชน นะครับ
กระทรวงเดิมก็ได้แบบนี้
ก็ มันก็ทำงานได้ ถ้าเป็นกระทรวงเดิมมันก็ทำงานได้ต่อเนื่อง มันต้องดูเรื่องความต่อเนื่องแต่ว่าที่มันมี คำพูดว่าอยู่กระทรวงเดิมไม่ได้เพราะมันไม่โปร่งใสอันนี้รับไม่ได้ <laughs> มัน อย่างนี้มันไม่ใช่ เพราะเราก็ทำงานก็มีแต่ความโปร่งใสมีตรงไปตรงมา ทำงานอย่างทุ่มเทนะครับ ถ้าจะเป็นเหตุผลที่จะไม่ให้กระทรวงเดิมก็ต้องไม่ใช่เรื่องของความโปร่งใส เพราะเราไม่ได้ มี การกระทำใดๆที่มันไม่โปร่งใสอะ
และไม่เป็นทางการมาบ้าง
คุยกันมาตลอดมันไม่จำเป็นต้องเป็นทางการ ใช่ไหมการพูดคุยในระดับ ผู้บริหารน่ะ มันก็เหมือนกับเป็นการพูดคุยไม่จำเป็นต้องนัดอะไรกันแล้วครับ คุยไลน์ก็ได้คุยโทรศัพท์ก็ได้
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ